สวัสดีเพื่อนๆ เรื่องนี้นะป้าเปรมจะเล่าให้ฟังเจอกับตัวเองมาเลยยายอ่ะเป็นปอบแต่ป้าเปรมไม่รู้ ก็มีอยู่ว่าเอ๊ะทำไมยายถึงรักเราเหลือเกินเพราะว่าแม่พอออกเราได้ประมาณสิบห้าวันแม่โกหกบอกว่าจะไปซื้อนมเพราะว่าแม่ไม่มีน้ำนมจะไปซื้อนมที่ทะล่อ มาไปตั้งแต่สิบโมงเรือยนต์เที่ยวแรกถ้าแม่จะกลับแม่ก็ต้องกลับเรือยนต์เที่ยวสุดท้ายสี่โมงถึงบ้านหกโมงเย็น ผ่านไปสามวันแม่ไม่กลับมายายก็บอกแม่มึงหนีไปหาพ่อแล้วอันนี้ยกตัวอย่างว่ายายคงคิดประมาณนั้นตอนนั้นเราเล็กเราไม่รู้ ก็สามวันผ่านไป แต่ตอนที่แม่ทิ้งไปก็ยังมีนมข้นอยู่ยายก็เลี้ยงเรามานมข้นกับสาคูนมข้นกับสาคูจนจนเราได้แปดเดือนเก้าเดือนหรือก็เกือบขวบนี่แหละจำไม่ได้แม่กลับมาท้องน้องมาด้วยก็ไม่ได้ด่าอะไรนะเพราะมันนานเกินที่จะด่าแล้วก็ไม่ได้อะไรจนแม่มาอยู่แม่ก็คลอดน้องไปคลอดน้องที่พิษณุโลกไปพักฟื้นอยู่พิษณุโลกเราก็อยู่กับยาย ยายก็เลี้ยง เลี้ยงเราจนถึงประมาณสามขวบแม่ก็มาเยี่ยมว่าจะเอา ติ๊กไปอยู่ด้วยยายบอกไม่ให้มึงกูไม่ให้ ยังไงก็ไม่ให้อ้าวเมื่อเมื่อยายไม่ให้ใช่ไหมก็แม่ก็กลับไปก็ไปมีน้องอีกคนนึง น้องคนที่สามพยายามจะกลับมาเอาเราไปให้ไปเลี้ยงน้องยายก็ไม่ให้ก็อยู่จนเราอายุประมาณสักหกเจ็ดขวบอะยายก็พาไปเข้าโรงเรียน และด้วยไม่รู้เหตุผลอะไรแม่ก็กลับมาอยู่บ้านอีกทีหนึ่งตอนนั้นพ่อย้ายย้ายไปเป็นตำรวจน้ำอยู่ที่ท่าเรือคลองเตยแม่ก็กลับมาอยู่บ้านมามีน้องมีอะไรอยู่นั่นแล้วก็ยายก็เลี้ยงเรามานั่นแหละ มีวันหนึ่งเราไปโรงเรียน น้อง ลูกญาติคนอื่นก็เล่นอยู่ใต้ถุนนะกลับจากโรงเรียนขึ้นไปบนบนบ้าน ก็ไปเจอยายก็บอกแม่แกหิวข้าว แกก็ไม่หันมามองแกหิวข้าวแกก็ไม่ยอมหันมามอง เราก็จนไปถอดผ้าเก็บของเก็บอะไรก็ตะคอกแกหิวข้าวไม่ยินเหรอ แกก็เอาข้าวอ่ะแต่ไม่หันมานะเอาข้าววางโป๊ะ ให้แล้วก็ก็ไม่หันมามองจนเราถอดเสื้อเสร็จแล้วก็เดินไปเอาเดินไปเอาข้าวกับแกแล้วแกก็หันมาหันมาเราตกใจเลยหน้าตายุ่งเหยิงปากมีเป็นคราบลงคราบเลือดแล้วแกก็หันมาบอกว่า อย่าพูดนะว่าแกเป็นแบบนี้อย่าพูดกับใครนะโอ้โหนึกกลัวนึกอะไรคว้าจานข้าวมาออกมานั่งตรงระเบียง ในจานก็มีปลาเค็มมีกุนเชียงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้พูดอะไรกินไม่ค่อยลงอ่ะ แบบมันพอสักพักก็ลืมไงจนค่ำอาบน้ำอาบท่าทุ่มสองทุ่มยายก็พาเข้านอน แกก็เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้จนดึกจนหลับไปตกใจตื่นมาอีกทีอ้าวแม่แก่หายไปไหนก็ไม่ได้อู้หายไปนานมากก็ไม่ได้สนใจเหมือนเราจะปวดท้องเยี่ยวถ้าจะปวดท้องเยี่ยวก็จะไปเยี่ยวหน้านอกชาน ก็ไม่เชิงว่าปวดท้องเยี่ยวเอ๊ะแม่แก่หายไปไหนวะเพราะว่าแกอาจจะหายไปทุกคืนแต่เราไม่ได้สนใจไม่ได้ตื่นในเวลานั้นก็เดินออกไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมาหยุดตรงที่ราวตากผ้าก็แอบมองตรงโอ่งเพราะว่าหน้านอกชานมันจะมีโอ่งโอ่งดินหรือโอ่งมังกรไม่รู้ใส่น้ำกินก็แอบมองเห็นแกยืนตรงราวผ้าโอ้นึกแบบเอ๊ะนึกในใจหรือว่ายายเป็นผีไปหาเป็ดหาไก่กินก็ค่อยๆคลานกลับมานอนเหมือนเดิมสักพักหนึ่งแก่ก็เดิน เลือนไหวยุบยับยุบยับเดินเข้ามา เดินเข้ามาแล้วก็ มานอนก้มมองเราแต่ว่าไม่เหม็นนะตัวไม่เหม็นข้าวไม่เหม็นอะไรมามองมาเราเราเสร็จแล้วก็ดึงผ้าห่มให้เราจนถึงเช้าเราก็ลืมลืมนึกถึงเรื่องเมื่อคืนไปก็ไปโรงเรียนตามปกติ จนวันนั้นมาเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรว่าเป็นจริงหรืออะไรสักอย่างนึงอ่ะแม่ก็ไปขายของตามเดิมอ่ะขายของตลาดเช้ากลับมาสายแล้วเก้าโมงสิบโมงเหนื่อยร้อนก็จะไปเอาผ้าถุงที่อาบน้ำไว้ตอนเย็นอ่ะมาผัดมาเปลี่ยน พอตากไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็ไม่ได้เก็บเนาะคนบ้านนอกพอตอนเช้าก็จะไปเอาเอามาใส่เอ๊ะผ้าถุงทำไมเปื้อนคือเปื้อนรอยคราบเหมือนเลือดก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเลือดเป็นคราบเหมือนในหนังที่เป็นรอยปากกระจับอย่างนั้นไม่ใช่นะก็ไม่ได้สนใจมาดมๆอยู่มันเหม็นๆคาวๆก็โยนใส่กระมังไปเพื่อซักจนมาเล่าให้ให้ให้แม่ฟังอีกทีแม่ก็นึกแบบเอะใจอ่ะคือแม่อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้นะ จนพ่อมาเล่าให้พ่อฟังพ่อบอกเออเนี่ยก็จะย้ายกลับมาอยู่พิโลกกันนะเดี๋ยวไปหาบ้านเช่าถ้าบ้านพักยังไม่ได้ก็ไปหาบ้านเช่า จะไปด้วยแม่ถ้าไปครั้งนี้แม่ต้องให้หนูไปด้วยนะอย่างงู้นนี้พอรุ่งเช้าแม่ก็จะบอกกับยายเนี่ยแม่ฉันจะไปติ๊กไปอยู่นนโอ้ยเป็นเรื่องใหญ่เลยด่าไม่ให้ไปมึงทิ้งมันไปตั้งเจ็ดแปดเดือนเป็นปีแล้วอยู่ๆกูเลี้ยงมาจนป่านนี้มึงจะมาเอาไปกูไม่ให้ไปอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ไม่อยู่แล้วจะไปลูกลูกเดียวยังไงยังไงก็จะไปยังไงก็จะไม่อยู่ผลที่สุดแม่ลูกกันนะเนาะเดี๋ยวเขาเขาก็เลยเอาไปจนได้ไปอยู่พิโลกแกก็ตามมาหามาอะไรเราก็ไม่ให้จับเหมือนแต่ก่อนแล้วไงไม่ให้จับไม่ให้กอดเหมือนแต่ก่อนเหมือนเขาจะรู้ตัวแต่เราก็ไม่พูดไม่อะไรไงจนอยู่ไปจนแบบแกตายอ่ะก็ไม่มีใครบอกนะแม่ก็ไม่บอกเขาไม่กล้าพาเราไปเขากลัวเหมือนแบบจะถ่ายทอดจะอะไรสักอย่างนั่นแหละเราก็ยังนึกเสียใจโอ้เขาตายไปแล้วเขาคงจะไม่มานั่นมาอะไรกับเรานะเขาอาจจะไปตายกับคนอื่นคนอื่นถ่ายทอดไปแล้วก็ได้นะแต่แม่แก่เนี่ยไม่รู้เป็นไรนะเขายกเมฆ มองเห็นภาพเป็นหมอดูที่แม่นแม่นมากเลยคนสมัยก่อนเวลาจะดูอะไรชอบยกเมฆเนี่ยเรื่องก็มีเท่านี้แหละว่ายายตัวเองเป็นปอบหรือกระสือไม่รู้เดี๋ยวคราวหน้าป้าเปรมจะมาเล่าให้เรื่องหลอนกว่านี้อีกให้ฟังเอาไว้เจอกันทริปหน้านะมีเรื่องผีเยอะมากที่ป้าเปรมเห็นแต่เด็กเดี๋ยวป้าเปรมไปก่อนนะ สวัสดีจ้า